การศึกษาและการปฏิบัติของเราทั้งหลายถ้าสิ่งนั้นเป็นความถูกต้องชื่อว่าเป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะเพราะอะไรเพราะพระองค์นี้เป็นเจ้าของทั้งในส่วนอามิตรและในส่วนของ ธรรมะเนี่ยนะพันถ้าถ้าการศึกษาและการปฏิบัติของเราทั้งหลายเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงสิ่งนั้นขอให้รู้เถอะว่าเป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ในทสุตตรสูตรข้อสี่ร้อยห้าสิบห้ากล่าวถึงธรรมที่มีอุปการะมาก หมวดเก้านะหมวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดกล่าวไปหมดแล้วก็เหลือหมวดเก้ากับหมวดสิบทีนี้มาดูหมวดเก้า ว่าธรรมที่มีอุปการะมากท่านบอกว่าธรรมอันมีมูลมาแต่โยนิโสมนสิการ คือหมายความว่าถ้าโยนิโสมนสิการแล้วอ่ะ เป็นธรรมให้เกิดได้บรรลุธรรม ธรรมที่มีมูลจากโยนิโสมนสิการ ถ้าโยนิโสมนสิการนะถ้าเปรียบเทียบเป็นที่ดินอ่ะโยนิโสมนสิการเหมือนกับที่ดิน ธรรมะเก้าที่เหลือเนี่ยนะเหมือนอะไรเหมือนกับสร้างตึกเก้าชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นมีดินข้างล่างอ่ะเป็นมูลนะนะมูลนี่แปลว่ารากแปลว่ารากที่รองรับอ่ะตึกเก้าชั้นเหมือนกันแต่เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบว่าเหมือนแผ่นดินเป็นที่รองรับตึกเก้าชั้นชั้นใดธรรมะอันมีโยนิโสมนสิการเป็นมูลก็ฉันนั้น เมื่อกระทำไว้ในใจโดยอุบายอันแยบคายปราโมทย์ย่อมเกิดนะคนที่โยนิโสมนสิการถูกต้องท่านบอกว่า จะเกิดปีติปราโมทย์ ซึ่งอรรถกถาสุมังคลวิลาสินีอรรถกถาทีฆนิกายบอกว่าเมื่อทำไว้ในใจโดยไม่แยบคาย กุศลจะไม่เกิด ไม่จำกล่าวถึงวิปัสสนาว่างั้นนะนะถ้าอโยนิโสมนสิการเกิดนะกุศลยังไม่เกิดเลยไม่จำกล่าวถึงวิปัสสนาถ้าวิปัสสนาไม่เกิดปราโมทย์มันจะมีมาจากไหนถ้ากุศลไม่เกิดปีติปราโมทย์เกิดไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นโยนิโสมนสิการเนี่ยเป็นมูลแห่งความปราโมทย์ปราโมทย์เนี่ย ถ้าเกิดแล้วก็ทำให้เกิดปีติหรือปีติก็มีแก่ผู้ที่มีปราโมทย์มันอานิสงส์ของปราโมทย์ทำให้เกิดปีติปราโมทย์นี่เป็นชื่อของปีติอย่างอ่อน ปีติเป็นชื่อของปีติที่มีกำลัง กายของผู้ประกอบไปด้วยปีติย่อมสงบกายในที่นี้หมายถึงนามกายกับรูปกาย นามกายนะนามกายได้แก่เจตสิก กายปัสสัทธิกับจิตตปัสสัทธินั่นเองเพราะฉะนั้นปัสสัทธิก็ย่อมเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นกายเนี่ยนะกายปัสสัทธิจิตตปัสสัทธิเนี่ยก็ย่อมเกิดแก่ผู้ที่มีปีติ เพราะฉะนั้นปีตินี้ถือว่าเป็นอาหารที่สำคัญมาก ของ ปัสสัทธินะปัสสัทธิเนี่ยเกิดได้เพราะอาศัยปีติ ส่วน ผู้ที่ มีปัสสัทธิย่อมได้เสวยสุข สุขทั้งนามกายและก็รูปกายเนี่ยนะเพราะอะไรเพราะว่า จิตนี้เป็นสุขรูปกายที่มีจิตนั้นเป็นสมุฏฐานก็ถึงความสุขไปด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ทำให้มีความสุขกายและสุขใจ ผู้ที่มีความสุขอย่างนี้จิตย่อมตั้งมั่น ผู้ที่มีจิตตั้งมั่นย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง คำว่ารู้เห็นตามเป็นจริงนี่หมายถึงรู้เห็นสังขารทั้งหลายตามความเป็นจริง หรือรู้เห็นอุปาทานขันธ์ห้าตามความเป็นจริงรู้ปัจจัยแห่งอุปาทานขันธ์ทั้งห้าตามความเป็นจริงต่อไปอีกก็บอกว่าพิจารณาความไม่เที่ยงของอุปาทานขันธ์ห้าตามความเป็นจริงรู้เหตุเกิดความดับของอุปาทานขันธ์ห้าตามความเป็นจริงอันนี้ของศัพท์ว่ายะถาภูตญาณทัศนะอมญาณะไว้สี่ข้อ คือสังขารปริเฉทปัจจยปริคหายานสัมมาสนญาณและอุทยพยญาณผู้ที่รู้เห็นตามเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายผู้ที่เบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดผู้ที่คลายกำหนัดจิตก็หลุดพ้นเพราะรู้โดยชอบ ถ้าตามปฏิสัมภิทามรรค ธรรมนานตายานิเทศเนี่ยนะข้อหนึ่งร้อยแปดสิบสองหน้าแปดร้อยยี่สิบหกกล่าวถึงว่าธรรมะมีปราโมทย์เป็นเบื้องต้นเก้าประการเนี่ยนะก็คือแสดง อัฏฐะเหมือนกันแต่คนละพยัญชนะเนี่ยนะ อย่างในทสุตตรสูตรบอกว่าถ้าทำไว้ในใจโดยแยบคายปราโมทย์ย่อมเกิด แต่ว่าในทสุตตรสูตรยังไม่ได้บอกตรงๆใช่ไหมว่าไป ไปมนสิการอะไรมนสิการแปลว่าการใส่ใจหรือแปลว่าคิดถึงก็ได้ อันนั้นไปคิดถึงอะไร จึงจะก่อให้เกิดปราโมทย์ ปฏิสัมภิทาบอกว่าเมื่อพโยคาวจร มนสิการโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมเกิดปราโมทย์ หรืออีกข้อหนึ่งข้อหนึ่งร้อยแปดสิบสามบอกว่าเมื่อพโยคาวจร มนสิการโดยอุบายอันแยบคายโดยความเป็นของไม่เที่ยง พันถ้ากล่าวตามนี้โยนิโสมนสิการนี่นะก็คือมโนทวาราวัชนะเนี่ยนะ ถ้าเป็นทั่วๆไปเรียกว่ามนสิการ มนสิการนั้นเป็นชื่อของจิตที่เรียกว่ามโนทวาราวัชนะจิตเป็นจิตชาติกิริยา จิตชาติกิริยานี้เป็นวิญญาณจริยา เป็นความประพฤติของจิตที่ไม่มีราคะไม่มีโทสะและไม่มีโมหะในขณะนี้เลย ทีนี้ถ้าบุคคลที่มีอโยนิโสมนสิการอันเนี้ย ถ้าไปคิดในสิ่งที่ไม่ควรคิด สิ่งที่ติดตามมาก็คืออกุศล อกุศลสิบสองก็จะเกิดขึ้น อันนี้เขาเรียกอัญญาณจริยา อะตัวนั้นแปลว่าไม่มีปัญญา จริยาเอ่อก็ความประพฤตินะนะเป็นความประพฤติที่ไม่มีปัญญาเลยอ่ะอกุศลทั้งสิบสองเนี่ย มันก็อยู่ที่การมนสิการใช่ไหมมนสิการแล้วอกุศลเกิด อีกในหนึ่งมนสิการแล้วกุศลเกิดเป็นญาณจริยาเพราะในขณะที่มนสิการตัวนี้มนสิการอะไร ก็มนสิการโดยความเป็นของเป็นทุกข์มนสิการโดยความเป็น อนัตตาเพราะการมนสิการโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความสำคัญมาก จำเป็นมาก ถ้าไม่มนสิการก่อนไม่ให้มโนทวาราวัชนะเกิดก่อนอยู่ๆแล้วชวนะมันจะเกิดมีปัญญาขึ้นมาเองได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นวิญญาณจริยาเนี่ยนะคือคือมนสิการเนี่ยนำหน้าซึ่ง ญาณจริยาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้จะเรียกว่าโยนิโสมนสิการก็ไม่ผิด ก็คือเรียกว่าโยนิโสมนสิการนั่นเองไอ้มโนทวาราวัชนะทีนี้เมื่อมนสิการโดยความเป็นของไม่เที่ยงด้วยด้วยจิต ที่เมื่อมนสิการด้วยจิตชวนะก็จะปรารภถึงความไม่เที่ยงตาม อาวัชนะด้วยทีนี้ถ้ามนสิการโดยความเป็นของไม่เที่ยงอ่ะชวนะอันนี้ที่พิจารณาโดยความเป็นของไม่เที่ยงตาม มโนทวาราวัชนะ ก็จะทำให้เกิดอะไร ปราโมทย์ ปราโมทย์ก็จะเกิดผู้ที่เกิดปราโมทย์ทำให้เกิด ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิยถาภูตญาณทัศนะเป็นต้นก็ก็จะเป็นไปโดยลำดับ หรือถ้าอีกในหนึ่งเนี่ยนะผู้ที่มนสิการโดยความเป็นของไม่เที่ยงมากๆชวนะเหล่านี้เนี่ยนะที่เรียกว่าญาณจริยาก็จะรองรับคุณธรรมชั้นสูงต่อไปเช่นเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดเป็นต้นเนี่ยนะเพราะอยู่ที่การมนสิการ ก็คืออยู่ที่น้อมไปมนสิการถ้าน้อมไปมนสิการบ่อยๆชวนะก็จะเกิดปัญญาก็จะเกิดถ้าไม่น้อมไปมนสิการล่ะ รอให้ปัญญาเกิดเองไม่ใช่คำสอน อยู่ที่มนสิการน้อมไปมนสิการเนี่ยนะจริยาสามนี้สามประการเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรเอามาคิดให้มากคือวิญญาณจริยาหมายถึงมโนทวาราวัชนะ อัญญาณจริยาหมายถึงอกุศลแล้วก็ ญาณจริยาหมายถึงกุศลเพราะชวนะ ที่เป็นกุศลหรืออกุศลเนื่องจาก วิญญาณจริยาเนื่องจากมนสิการนะนะแปลว่าอยู่ที่คิดอ่ะนะอยู่ที่ว่าแล้วแต่เราจะน้อมไปคิดอ่ะน้อมไปคิดให้เป็นกุศลกุศลก็เกิดน้อมไปคิดให้เป็นอกุศลอกุศลก็เกิดถ้าเป็นอย่างทั่วพื้นฐานทั่วๆไปนะเอาเราทั้งหลายมาสู่ที่ประชุมอย่างนี้ น้อมคิดให้ให้เมตตาเกิดก็ได้ใช่ไหม คิดยังไงเออนะก็ร่วมเรียกว่าเออดีนะทั้งท่านทั้งหลายขอให้มีความสุขขอให้มีความเจริญนะขอให้งอกงามในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าน้อมประโยชน์เกื้อกูลและความสุขเข้าไปให้ใน ในสัตว์ทั้งหลายว่าอย่าเบียดเบียนอย่ามีเวรอย่าได้เดือดร้อนอย่าลำบากกายอย่าลำบากใจเลยให้มีความสุขกันทุกคนนะ น้อมไปคิดอย่างนี้บ่อยๆถามว่าเมตตาเกิดบ่อยไหม คิดบ่อยๆถ้ามนสิการบ่อยๆเมตตาก็จะเกิดบ่อยอโยนิโสมนสิการก็เกิดบ่อย แต่ถ้าหากว่าจะเจริญให้เกิดโทสะเนี่ยนะมนสิการให้เกิดโทสะก็ได้ไอ้คนนี้ทำไมไปนั่งตรงนั้นไอ้คนนั้นทำไมไปนั่งตรงโน้นเนี่ยนะไอ้คนนั้นทำไมนั่งตัวเอียงจังมันน่าจะนั่งตรงๆหน่อยนะ ก็คิดหาเรื่องคนไม่ค่อยยากเท่าไหร่ใช่ไหมถ้าคนที่สะสมมาจนชำนาญเนี่ยนะ คิดปั๊บมองเห็นในแง่ไม่ดีเอ๊ะคนนั้นทำไมทำสีหน้าแบบนั้นเราไม่ค่อยชอบเลยสีหน้าแบบนั้นต้องทำแบบนี้สินะคิดไปคิดมาก็โทสะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเลยนะเพราะอะไรเพราะว่าอันนั้นอยู่ที่มนสิการแล้วแต่จะน้อมไป ไปคิดเนี่ยนะเพราะโยนิโสมนสิการเนี่ยถือว่าเป็นมูลแห่งกุศลทั้งมวล ถ้าหากว่าไม่น้อมไปโยนิโสมนสิการนั่นก็ยากเพราะโยนิโสมนสิการพระองค์ตรัสว่าเป็นธรรมที่มีอุปการะมาก อุปการะมากต่อคุณธรรมชั้นสูงสูงต่อไปอยู่ที่มนสิการนั่นเอง แต่ทีนี้โยนิโสมนสิการเนี่ยนะมีอะไรเป็นอาหารก็มีอาหารนะตัวมนสิการอันนั้นนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วใครอยากจะน้อมไปมนสิการก็น้อมไปได้ง่ายๆไม่ใช่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ศรัทธามีศรัทธานะจึงจึงจะไปคิดอย่างนั้นได้ คนมีศรัทธาก็เนื่องจากพหูสูตรเป็นอย่างมากเนี่ยนะเนื่องจากความเป็นพหูสูตรนั่นแหละทำให้เขามีศรัทธาเมื่อเขาเป็นพหูสูตรคือคบบัณฑิตเป็นต้นเนี่ยเขาก็มีศรัทธาเมื่อมีศรัทธาก็น้อมไปคิดอย่างนั้นบ่อยๆบ่อยๆขึ้นทีนี้ถ้าน้อมไปคิดด้วยกุศลมากอกุศลก็ไม่เกิด ถ้าน้อมไปคิดให้อกุศลเกิดกุศลก็ไม่เกิดเนี่ยก็เลือกทางอะนะทางสองแพร่งอันนี้อยู่ที่การมนสิการนั่นเองฉะนั้นโยนิโสมนสิการนั้นถือว่าอุปการะต่อกุศลทั้งปวง